เฮ้ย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 เ๊้้เดรอตอนมือควบเมทริกเ็ตาเอาล้วนะว่างะเอ้ยไมยได้เยเหรอน่อเอาไปคราวนี้ล้นะ โอ้ยโดนจังเลยอ่ะฮฮ <c oughs> ม่รู้สึกก็โดนจนได้เด้อ <c oughs> ใจร้ายจังเลยใจอันเนี่ยทำไมถึงต้องเล่นแต่ฉันคนเดียวด้วยพูดอะไรอย่างนั้นนี่พวกเรากำลังฝึกพิเศษแ้แกอยู่นะจะบอกให้น่าเสียอะนะใช่แล้วล่ะชั่วโมงพลกพรุ่งนี้พวกเราจะต้องเรียนดอสบอลก,กันนะเพราะฉะนั้นก็เลยต้องร้อมเตรียมไปก่อนล่วงหน้าไงแต่ก็ใจแล้วก็รีบลุกขึ้นมาเลยจะได้ฝึกพิเศษกันต่อยังไงเล่ายั่จะฝึกต่ออกเหรอนัก็แงะอยู่้วเป็นการฝึกพิเศษนินา ก็เข้าใจแล้วล่ะเพราะงั้นก็เลยโดนใจแอนกับเซริโอได้กว้างบอลใสจนสะบักสะบอมเลยอะสินะก็ใช่อะสิชั่วโมงพละในวันพรุ่งนี้อะพวกนั้นจะต้องจ้องเล่นงานฉันแน่ๆเลยอะฉันมีอะจะเจ็บตัวแล้วเนาะเอ้ยอย่าพูดจาอ่อนแอหน้าสมเพชแบบนั้นสิโนบิตะเองก็คว้างกลับไปบ้างสิไปเห็นจะต้องไปเกร้งใจใครเลยนี่นะมันทําได้ง่ายๆที่ไหนกันเล่า เช่นว่าอย่างน้อยแนละขอแค่หลบให้ได้หมดทุกลูกก็พอแล้วอะโอระเถยดทาเป็นคนที่มักด้อยดีจริงๆเลยแม<า>นะช่วยไว้ได้นะมีแออะ้รยืมหรอมันก็นะนะอ่ะอ่า <c oughs> มือควบคุมแมทริกเราจะสามารถบังคับสิ่งตางๆให้เคลื่อนไหวได้ตามใจชอบด้วยเส้นได้ที่มองไม่เห็นจากมือควบคุมอันนี้แหละวหมายนก็ว่ายังไงนะอะอเอาแต่เอานะคอยดูแล้วกันนะอะ เอ้าเอาตัวน,นี้ละเอาเอาละเริ่มทำการควบคุมได้ขั้านี้ก็เรียบร้อยแล้วลเอาละเฮ้ยขยับตัวแล้วยอดไปเลยเอานะไหนย,ยกมือขวาขึ้นสิหนานาอ่ะต่อไปก็มือซ้ายมัางอไอร่างกากลับไปกลับมาถึงนั่นขึ้นั่น หาไปกันได้งยอดมากฉันจะใช้ไอเนี่ยนะคอยควบคุมโนบิตะให้รอดพ้นจากรูปบอลที่จแจแอนกับเซนโอเขากว้างมาเองเลยจริงหรอขใจมากเลยนะโดเรมอนงั้นฝากด้วยนะเมาอว่าต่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 อว่าตอว่า่อว่าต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 ่อว่าอว่าต่อว่าต่อว่าต่อว่าตอาตอาต่อวาอว่าต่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 อว่า่อว่าต่อาต่อว่าต่อว่าต่อวา อ้หนังไ่อ้หลบได้ไงเนี่ยงเลยเมื่อกี้มันฟุกนะอีกรูปนึงโอ้นี่น้ เยอะไปเลยจ้าโนบิตะเฮ้ยชมดจมากนี่โอ้โหดูคดูดูใช่ไหมสามารถพูดได้ได้ที่ได้อีกชุดนะหลบได้อุ้ยอับหน้าเลยโอ้โหามดูดูดูโอ้โหรอดวางขาโอ้โหไม่ไหวเลยโอ้ไม่ไหวแล้วครับไม่ไหวหมดแรงครับต้มแล้วครับเออฉันก็ไม่ไหวหมดแรงสเต็กสิ่งอะไรไป เล่นแล้วเหรอ,อใจ่จาแอนนี่มาเล่นกันต่อเถอะนะไม่เอาแล้วเหรอ,อ <laughs> เจบลองด้วยดีฮะเฮ้ยดูมงพล้วันเนี้ยสนุกเป็นพิเศษเลยจริงๆอดูไม่ร่าเร่อเลยนี่ชิสุกะมีอะไรเหรอก็อคือว่าตั้งแต่วันนี้ไปเนฉันจะต้องไปเรียนเปียนโนนะจ๊ะเรียนเปียนโนเหรอ แต่เน,นื้อยังขยับนิ้วได้ไม่ดีอะจ้ะก็เลยยังดิดไม่ค่อยเคร่งครูที่สานครานี่ก็เข้มงวดมากเลยด้วยนีมยังขยับนิ้วได้ไม่ค่อยดีเหรอเอ้จริงสินี่ฉันขอไปนั่งดูด้วยจ้ะมาชิสุกะออเล่นน้ำก,ก็ได้อยู่หรอกจก้ะถือว่าฉันนะัปิ้งไอเดียดีๆขึ้นมาแล้วละ่ะอ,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 อ่อะไรนะอะไรกันเจ้าโขนยนตนันนี้ปล่อยฉันเดี๋ยวนี้เลยนะเฮเป็นไงเจ๋งป่าตัวเริ่มโขนยนบังคับวิทยุตัวเนี้ยที่เซเดกิจิเป็นคนสร้างมันขึ้นมา ถ้าไปลงแข่งในงานแข่งหุ่นยนต์มาคับวิทยุคราวหน้าเจ้าตัวเนี้ยต้องได้รางวัลชนะลอบที่หนึ่งแน่รู้แล้วนะ่าว่าหุ่นตัวเนี้ยมันเจ๊งแค่ไหนแต่ว่ารีบปล่อยฉันลงทีเถอะโอเชเลยอฮ้ยค่อยๆดิเกเจ็บนะอ่ะเฮ้ยโนบิตานี่นะไงยอดไปเลยใช่ไหมอิฉาไหมล่ะอุ้ยแต่อีแค่หุ่นยนต์มาคัาวิทยุไม่เห็นหน้าตกใจหรือว,ว่าหน้าอิฉาตรงไหน แม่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 ทำไมพูดดีไปทั้งที่จริงแล้วนายอิจฉาแทบตายเลยล่ะชลูใครจะอิจฉากันเล่าหุ่นยนต์ของเล่นแบบนี้นะฉันก็มีเหมือนกันนะหน้าอ๋อเหรอแล้วแกจะหมายถึงเจ้าหุ่นกระป๋องจากสรรพทียิบสองตัวสีฟ้าตัวนั้นน่ะฮะใช่เผ้าทิงของเราปากแล้วก็ะดิ่งดีไหมนะทั้งที่เราเคยให้ความคืบหนเหลือเพีตั้งมากมายกายกองแท้ๆเลยไปก่อนแล้วนะเดี๋ยวเขายืมแม่นมั่งเนี่ยอ่าคอยบังคับนิดนึ่งเล่า ีไม่ไปไรใช่ไหมฮะเดรมอนมาได้จังหวะพอดีเลยจิสุกะงั้นเธอรีบไปเรียนเปียนโนก่อนนะเดี๋ยวฉันจะตามไปทีหลังนะจ้าไปแล้วนะเดรมอนเอาหูมานี่หน่อยสิฮะเอะอเออออฉันก็เลยอยากจะช่วยจิสุกะนะขอร้องนะเอะอเออเออไม่มีปัญหานะ่ะ อตั้งหลายหนแล้วไม่รู้ยัไงว่ามันไม่ได้ขี่นั้นนะขอโทษค่ะครูจะให้เธอดูเป็นตัวอย่างนะคอยดูให้ดีล่ะ่ะคุณคทูเรื่องการควบคุมได้นี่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 นีอนี่นี่นี่ะี่นี่น่นี่นี่นี่นดี่นีี่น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 ี่ี่นีานี่่นอนี่นีน่นี่นี่ม่นี่นี่นี่น แต่ถึงจะเป็นระดับอาจารย์ก็พลาดเด็ไม่กนันนะนาไม่เห็นจะแปลกเลยที่ชิสุกะจะเล่นไม่ค่อยคล่องเท่าไรแหมชิซุกะเล่นเก่งขึ้นเยอะเลยนะเนี่ยันท่านมีตาบอกว่าถึงเป็นระดับอาจารย์ก็พลาดได้นะล่ะจ้า คำพูดนั่น,นทำให้ฉันรู้สึกผ่อนคลายขึ้นเยอะเลยนะขอบใจมากนะ๊จนบิตะนะแหมไม่ต้องชมถึงขนาดน,นั้นก็ได้ถ้าอย่างนั้นเจอกันพรุ่งนี้นะไ<ม>เจอกัน<ๆ>นะสนุกชิมัดเลยแต่เอามือควบคุมเนี่ยไปทําอะไรอีกดีนะอ้อา,อออาวลิฟเสียอยู่เหรอเนี่ยห้องกระดันอยู่ชั้นบนสุดซะด้วยสินเนี่ยฉันโอ้ยอดีละอานดีละ เริ่มทำการควบคุมได้แล้ล่ะเริ่มแล้วนะเย้อะไรกันเนี่ยโอ๊ยโอ๊ยจ๋าเจ๋อโอ๊ยคุณเป็นใครบุรุษประธุนีครับผมเอาพันธุมาส่งนะครับโอ๊ยตกใจเสร็จเรียบร้อยเฮ้ยเฮ้ยทำอะไรน่ะไปตรงนั้นไปไปอย่าอะไรกันเนี่ยโอ้ย เออกียอ๋อ่อยอตั้งไกลกว่าจะถึงสะพานถ้าเดินตัดผ่านผิวน้ำไปได้ก็คงไม่ต้องเหนื่อยแบบนี้แล้วเราเรื่องสำคัญก็คงได้เจ๋อเจ้ออะไรกันเนี่ยโจโอโจโอ้โหยโอโอโอออ่ เอ๊ะนี่เราอะไรกันนี่ฮะโอ้เจ็บเจ็บเจ็บเจ็เจ็บเมันใช่ฝันนี่นะโอ้ยช้าจริงๆเลยใกล้จะถึงเวลาเริ่มแข่งขันแล้วนะนี่โอ้ย ฮ้โเหลาหลซื้อได้เออละออครับจะรีบไปเดี๋ยวนี้แล้วครับพี่ครับรอหน่อยนะยชว่วยหน่อยนะกว่าจะสร้างเจาา้าหน้าทีมาได้ต้องใช้เงินไปเยอะนะบอกให้ค่ะพี่ทำไงดีละเราเพ้าใจแอนน่ะมันข้าม่ระหว่างแท้หัวหลุดเลยเนอพี่ตาเดเรมอนเป็นไงพอใจแล้วใช่ไหม ถ้างั้นก็เอามือควบคุมม่เสร็จคืนม<อ>าคือว่าขออีนิดหนึ่งนะถ<ะ>้าอะไรสำคัญที่ใ<ะ><ะ>จแอนน่ะจะ่าไหของมันพังไปล้าจะทํายังไงเล่าแต่ว่านายเป็นคนทำพังนะนายต้องรับผิดชอบสิเออจริงเด็กงั้นฉันเข้าไปอยู่ในตัวหุ่นนี้เอาปากฮะใจแอนเนี่ยเหรอจะเข้าไปอยู่ในตัวหุ่นเหรอใช่จะทําทแบบนั้นนะก็จะเคลื่อนไหวได้ทุกรูปแบบเลยแล้วต้องได้รางวัลชนะเลิศชัวป้าดจากนั้นพอได้เงินมานะก็ไปแตะค่าของมุนญนแล้วก็ซื้อของที่อยากได้ได้ด้วยโอ้โชคสองชั้นความคิดดีไหม ออยังคี้นี่เองความคิดยอดเยียมมากสมชื่อใจแอนเลยนะได้ยินที่เขาพูดมะอยอือือคิดจะโกองการแข่งขันอย่างนั้นเหรอแหมแย่จริงๆเลยแถมก่อนหน้านั้นยังมีการว่าฉันเป็นหุ่นกระป๋องอีกด้วยต้องสั่งสอนกันหน่อยแล้วไงพอดีตัวเด้เลยเห็นป่ะรัน,นสินะอาโสมหัวเลยอเปึก เออแต่ว่าเนาะอะไรนะบอกแล้วว่าไม่มีใครรู้หรอกนะไม่ต้องมันทวงไม่ต้องมันทวงยังไงเราก็ต้องชนะเลิศในเร็ววันแักบๆเห็นไหมนี่เราหดหัวโอ้ยมันล้มเลยเนี่ยโอ๊ยช่วยด้วยช่วยด้วยโอ๊ย คิดจะชนะแบบที่โกงด้วยการปลอมตัวเป็นหุ่นยนต์เหรอเอาใคให้ไม่ได้เด็กขาดที่สำคัญตัวฉันก็เป็นแค่หุ่นกระป๋องด้วยพอหุ่นยนต์ที่ผูกของฉันก็เจ๋งไปเลยใช่ไหมล่ะซสเนโอเฮ้ยอาด่าอาด่าอาด่ากระตูบเราผิดไปแล้วเราได้วยเถอะดเรมอนเราผิดไปแล้วข่าวนี้ทั้งสองคนก็สำนึกผิดแล้วล่ะนะนั่นน่ะสินะ